โอเคครับ คลิปนี้จะสอนการหาเหรียญคอยนะครับ เพื่อจะไปตีปืนที่เป็นปืน เขาเรียกว่าปืน skin นะครับ ปืนที่เป็น mod นะครับ อย่างแรกเลยคือ เราต้องมีของพวกนี้ก่อน นี่ครับ นาฬิกาแหวนกับสร้อยทองพวกนี้ วิธีหาได้ก็คือ มันจะมีงานนี่ครับ พวกวงแดงพวกนี้ก็มีโอกาสได้ หรืองัดร้านในเมืองก็มีโอกาสได้ เหมือนกันนะครับ ก็คือมีโอกาส drop พอได้มาแล้ว ทำยังไง วิธีจะ ไปเอาเหรียญทอง วิธีก็คือ มาที่โต๊ะเหมือนเดิมครับ คลิกนี่ครับ แล้วไปที่ misc แล้วหาครับว่านี่ gold bar ใช่ไหมเข้าไปครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บ ให้เราเช็คก่อนก็ได้อะว่ามันใช้อะไรมั่ง เห็นไหมมันใช้นาฬิกา2อัน ใช้แหวน2วง แล้วก็ใช้สร้อย1อัน ติด 100% โอเค งั้นเราก็ craft เลย วิธีก็คือ craft gold bar นะครับ แล้วพอได้ทองมา เราไปไหน พอได้ทองมาเสร็จปุ๊บ ให้เราไปที่ นี่ครับ จุดนี้ เห็นไหม Pawn Shop 312 ให้เราไปเลยครับ ขับรถไปเลย แต่นี่เดี๋ยวผมจะอันนี้แล้วกันนะ ผมจะว่าไปให้ดูแล้วกัน โอเค แล้วก็พอมาถึงแล้วทำยังไง เข้าไปในร้านเลยครับ แล้วคุยกับตาลุงคนนี้ครับ คุย แล้วก็หลอมของทะเมลไปเลย นี่เห็นไหมโกบา หลอมไปเลยเรามีอยู่1ชิ้น พอหลอมเสร็จปุ๊บลุงแกจะบอกนะว่ามันจะใช้เวลาหลอมกี่นาทีกี่วิข้างบนเห็นไหม หรือถ้ามีโทรศัพท์ ในตัว เราก็ไปทำอะไรก็ได้ครับ ไปทำหาอะไรก็ได้ มันจะเด้งบอกทางโทรศัพท์อะครับ ว่าลุงแกหลอมเสร็จแล้วเนี่ยแล้วค่อยมาเห็นไหมเห็นอีเมลไหมอีเมลเด้งมาแล้ว นี่เห็นไหม Pawn Shop เขาหลอมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอหลอมของเสร็จแล้วก็แค่กลับมาเอา คุยกับตาลุง นี่ ก็ pick up ตรงนี้เลยครับ ปั๊บเห็นไหมได้เหรียญมาแล้ว แค่นั้นเอง พอได้เสร็จแล้ว ทำไงต่อ อยากทำปืนใช่ไหม เดี๋ยวผม กลับไปทำปืนให้ดู โอเค พอหลอมเสร็จแล้วจะทำปืนยังไง ไปที่เดิมเลยครับ ที่ครับ อ่ะครับ แล้วก็มาที่โต๊ะ เลือก
โอเคครับผมนึกได้เรื่องหนึ่งครับเรื่อง
ครับ
ที่ทำงานนะครับผมแบบว่าอยากให้โอจีแบบกำชับเรื่องปล้นนะครับผมอยาก
ครับ ได้ครับได้
ให้นอกบริเวณที่ทำงานนิดนึงนะครับผมเพราะว่า
ใช่ครับ
เมื่อวานมีเพื่อนผมโดน ตายที่ทำงานเลย
ผมใช่เดี๋ยวผมมีอันนี้ให้ครับ โอเคแล้วก็
ขอบคุณครับโอจี
ได้ครับได้แล้วก็วิธีก็คือเช็คเหมือนเดิม ใช่ไหมใช้ปืน P99 หนึ่งกระบอก แล้วก็เหรียญหนึ่งอัน โอกาสติด 20%ผมจะซัดเลยแล้วกันนะ Pistol Pink Chain เหรออ่ะ craft เลย ไอเรื่องการ craft เลยต้องเช็ค เช็คเรื่องเลเวลอะไรด้วยนะครับ เพราะว่าผมใส่ เรื่องเลเวลในการ craft ของอะไรเข้ามาด้วยนะครับ craft ของทุกอย่างจะได้ EXP นะครับ craft ทุกอย่างได้ EXP เอาติดเฉย เฮีย20%ติดได้ไงวะเนี่ย โอเคหนึ่งกระบอกโอเค แล้วก็ วิธีเช็คเลเวลอะไรอยู่ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมกดเข้าไปในโต๊ะ แล้วก็อ่ะเช็ค your crafting information ตรงนี้เลยเห็นไหมบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเกือบสุดท้ายเนี่ยจะบอก เรา ชื่ออะไร job อะไร ทำงานอะไร แต่ถ้าคนมีแก๊งมีอะไรมันจะขึ้นแก๊งด้วยนะครับแล้วจะมีโต๊ะแก๊งด้วยนะ เป็นแก๊งแบบพวก Faction War ครับ จะมีโต๊ะด้วย จะมีปืนอะไรให้ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ ขอให้สนุกครับทุกคน